ดีจ้าวันนี้เราก็พบกันเช่นเคยนะกับรายการ Deck Profile Battle Spirit จากช่อง Mahad Oat นะครับผม ในคลิปนี้เราจะมาพบกันใน deck ของมนุษย์แมลงนะครับอ่ามีคนขอมาโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าการ์ดข้างในจะมีอะไรกันบ้างเริ่มจากใบแรกนะครับผมผู้กล้าความไวลำดับที่แปด โซนิควอสพ์ A นะครับมี Flash Quick นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์เมื่อลงนะครับเราสามารถประกาศประเภทการ์ดได้หนึ่งอย่างนะครับไม่ใช่สามารถดีบังคับประกาศเลยนี่หว่าอ่ะเราประกาศประเภทการ์ดหนึ่งอย่างนะครับผมที่เป็นอ่า Spirit Magic Brave อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่า Nexus Ultimate อะไรเงี้ยอ่า ประกาศมาหนึ่งอย่างนะครับผมแล้วก็เมื่อประกาศเสร็จผู้เล่นทุกคนเนี่ยนำการ์ดชนิดนั้นไอประเภทนั้นเนี่ยออกจาก trash ทั้งหมดนะครับเอาออกนอกเกมเนาะไม่ได้ไปไว้นอกมือนะออกนอกเกมคือแบบกลับกลับมาไม่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามนะครับเมื่อโจมตีหรือป้องกันนะครับนำคอบอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนี้เมื่อจบการต่อสู้สามารถนำสปิริตนี้กลับขึ้นมือได้นะครับ ก็วันนี้ใส่สามใบนะครับ ต่อไปเป็นจักรพรรดิเกราะลำดับที่หนึ่งนะครับ burst หลังจากเราเสีย life เนาะถ้า life ไม่เกินสามเสื่อมสภาพสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้ลงฟรีจากนั้นเอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ เมื่อโจมตีเธอละครั้งสามารถนำอ่าสามารถลงฟรีนะครับสปิริตเผ่ามนุษย์แมลงจากในมือเราได้หนึ่งใบเพื่อฟื้นสภาพสปิริตนี้นะ ก็ใส่มาสามเลย ต่อไปนะครับเป็นอ่า อัศวินแห่งดวงดาวเฮอร์คิวลิสนะครับแบบรีเวลเนาะก็มี Flash So Quick นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามนะครับเมื่อตีหรือป้องกันเนี่ยเธอละครั้งฟื้นสภาพสปิริตที่มีเอฟเฟกต์ Quick ในชื่อเอฟเฟกต์ของเราได้หนึ่งตัวอ่า อ่าความสามารถนี้ก็นับรวม Quick ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น So Quick Instant Quick Quick ทุกอย่างแหละเออที่มันมีติด Quick อะก็สามารถฟื้นสภาพได้เหมือนกันนะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวมาอธิบายเอฟเฟกต์ของ So Quick นะ So Quick ก็คือจะอัญเชิญตัวเนี้ยจากในมือโดยใช้ Soul Core จาก reserve เม็ดเดียวนะครับ เป็นค่าไล่ในการเชิญเนาะแล้วก็ อ่าเวลาจะปรับเวลเนี่ยก็ต้องปรับเลเวลจาก call จาก reserve ก็เหมือน Quick เฉยๆแหละแต่จ่าย cost ด้วย Soul Core แค่เม็ดเดียวนะครับผมก็ใส่มาสามใบนะ ต่อไปนะครับผมเป็นอ่าจักรพรรดิผึ้งสีครามโอโอโซโบเอ ถูกปะเนี่ยโอโอเซโบเอนะครับอ่า ก็ Flash Accel นะครับเสื่อมสภาพสปิริตคู่แข่งได้ สองตัวหลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานนะครับการ์ดสปิริตนี้จะวางไว้นอกมือเนาะแล้วก็ เอฟเฟกต์เมื่อลงนะครับผมนำโคไวสามเม็ดวงบนสปิริตเราหรืออ่านำสปิริตรูปแบบเสื่อมสภาพของคู่แข่ง สาม ตัวกลับขึ้นมือนะครับ แล้วก็อ่าเอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับเมื่อสปิริตนี้โจมตีเธอละครั้งสปิริตนี้จะฟื้นสภาพนะครับ ก็ใส่มาสามนะสำหรับใบนี้ ต่อไปนะครับเป็นอ่านินจาผีเสื้อราตรีสวมเกราะโทบิ คาเงะนะครับก็เป็นการ์ดของเสริมจากวายุนินจานะแต่ก็เอามาเล่นกับสายนี้ได้นะ เพราะว่า เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยสำหรับเอฟเฟกต์เมื่อลงนะก็เมื่อลงนะครับผมนำคอวอย อ่าวางบนสลิดเผ่าวายุนินจาหรืออ่ามนุษย์แมลงของเราทั้งหมดตัวละเม็ดนะครับแล้วก็ เอฟเฟกต์เลเวลสองเนี่ยถ้าสปิริตนี้มี Soul Core วางอยู่คู่แข่งจะไม่สามารถใช้ burst ได้นะครับอ่าใน attack step เราเนาะ ก็ตัวนี้นะครับใส่มาสามใบนะ ต่อไปนะครับเป็นอ่า ไฮคัลเลอร์นินจาบาร์เบอรี่ฮอปเปอร์นะครับผมก็เป็น Flash Accel นะครับใน turn นี้สปิริตของเราหนึ่งตัวจะได้รับเอฟเฟกต์เมื่อโจมตีนะครับเมื่อ ชนะและทำลายสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งจากการเทียบ บี พี ได้เนี่ยส่ง core life คู่แข่งหนึ่งเม็ดลง trash นะครับแล้วก็ เอฟเฟกต์เมื่อตีหรือป้องกันนะครับนำอ่าสามารถนำสปิริตนี้กลับขึ้นมือเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับฟื้นสภาพสปิริตของเราได้หนึ่งตัวนะครับ ก็ใบนี้ใส่มาสามเลย ก็ต่อไปนะครับผมเป็นอ่า ซามูไรจิ๋ว อิชุนแอนแมนนะครับผมถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยก็ใบนี้เป็นใบของตั้งแต่ ภาคไหนนะ ภาคนั่นอะเออเดี๋ยวก่อนที่หมายลืมเดี๋ยวก่อนนะภาคภาค ภาคเบิร์ดเออใช่ภาคฮีโร่นะครับผมก็เป็นใบที่ค่อนข้างจะหายากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นของนานแล้วแต่ใครไม่มีผมก็ไม่รู้ว่าจะหาตัวไหนมาแทนนะเพราะว่าสำหรับตัวผมที่คิดนะใบนี้มันโกงนะครับผม ก็เริ่มจากเอฟเฟกต์ของเขานะครับผมก็ burst นะครับหลังจากเอฟเฟกต์เมื่อสปิริตหรือ Brave นี่ถูกอัญเชิญของคู่แข่งทำงานเนี่ยเราสามารถนำสปิริตที่มี Quick หรือ Windstorm ในสนามเราหนึ่งใบขึ้นมือ เพื่ออัญเชิญสปิริตนี้ได้ครับก็เอฟเฟกต์นี้อาจจะไม่ได้ใช้นะก็อาจจะเอามาลงสดนั่นแหละไม่ได้ใช้มาจาก burst หรอก ส่วนเอฟเฟกต์ที่ได้ใช้จริงๆคือเอฟเฟกต์ที่สองเว้ยก็คือ Attack Step ของคู่แข่งนะครับเมื่อเริ่ม Attack Step เราสามารถสุ่มสภาพสปิริตนี้นะครับผมแล้วก็ เพื่อเปลี่ยนสภาพสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบเป็นวางนอนนะครับผมก็เอามาขัดขัดซิลอ่ะเออเอามาขัดตัวที่มีเอฟเฟกต์ตีแบบเถื่อนๆแบบตีซิลอะไรอย่างเงี้ยได้อ่ะเอามาแก้แบบทางพวกจักรพรรดิเทพอะไรอย่างงี้ได้นะสำหรับตัวนี้ค่อนข้างจะเกรียนเหมือนกันนะสำหรับ patch นี้เนาะจากที่คิดนะครับเพราะว่ามันถ้าเป็นพวกจักรพรรดิเทพที่แบบ อาจจะซิลได้จากการตีนี่คือซวยนะมาเจอตัวนี้แทบจะซิลไม่ได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกตัวที่มีเอฟเฟกต์ตีทั้งหลายนะเออคือแบบโดนตัวนี้ไปนี่หงอยเลยนะสำหรับใบนี้เนาะแล้วก็มันเป็นการ์ดสีเขียวด้วยส่วนมากก็จะไม่มีใครใส่อะไรป้องกันสีเขียวมาใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างมันเป็นเอฟเฟกต์จับนอนไม่ใช่เอฟเฟกต์แบบดีดหรือเอฟเฟกต์ทำลายนะครับซึ่งมัน อ่าการป้องกันเนี่ยมันค่อนข้างจะยากเนาะสำหรับตัวนี้นะครับผมใส่มาสามเลยนะ ก็ต้องวางทับกันไว้นิดนึงนะครับเปลี่ยนมุมกล้องถ่ายเนาะก็ทำมันทำให้จอแคบลงนะนะก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบแบบมุมกล้องสูงเหมือนเดิมหรือแบบชอบแบบต่ำแบบนี้นะครับผมก็ ตอนนี้ก็แค่ทดลองขากล้องใหม่นะครับอ่ะ ต่อไปเป็นฮอร์เน็ตผู้ใช้หอกนะครับ Flash Quick นะครับแล้วก็รัดนะครับรัด gem ฟ้าเนาะเมื่อ ในสนามเรามี gem สีฟ้าอยู่นะครับผมก็ถ้าแล้วก็ถ้าเราอัญเชิญใน Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยเราจะได้จั่วสองใบแล้วก็ทิ้งหนึ่งนะครับ ใส่มาสามนะ ก็เป็นกัดเอามาจั่วแหละ ต่อไปเป็นอ่าเบียดีนะครับก็เมื่อสปิริตหรือ ultimate เผ่าร่างประกอบหรือมนุษย์แมลงของเราถูกอัญเชิญเนี่ยนำเอ่อทำลายสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งหนึ่งตัวที่มี cost เท่ากับอ่าตัวที่อัญเชิญนะครับผมแล้วก็ รัส gem เขียวนะครับผมนำ Convoy หนึ่งเม็ดวางที่ reserve เรา ใบดีนะ ใบนี้ค่อนข้างจะดี เอามาทำ combo ได้ เก่งเขาเรียกว่าโกงมาตั้งแต่ภาค Ultimate แล้วใบนี้ใส่มาสามนะครับ ต่อไปเป็นอ่าแอสไลอาร์ไฮด้านะครับผมก็เอฟเฟกเมื่อลงของสปิริตผู้เล่นทุกคนจะไม่ทำงานนะครับผม แล้วก็อ่าสปิริตพลังประกอบหรือมนุษย์แมลงของเราทั้งหมดเนี่ยเมื่อถูกทำลายโดยเอฟเฟกคู่แข่งเนี่ยจะสามารถทิ้งการ์ดเราสามารถสุ่มทิ้งการ์ดในมือคู่แข่งได้หนึ่งใบนะครับผมเพื่อสปิริตเหล่านั้นยังคงอยู่บนสนามในรูปแบบเสื่อมสภาพได้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ เมื่อตีหรือป้องกัน บี พี บวกสองพันเนาะใส่มาหนึ่งใบความจริงอยากใส่สามนะ แต่เขาไม่ปลดให้เลยเออ ต่อไปเป็นผลไม้แห่งชีวิตนะครับผมก็แบบ revival นะก็เมื่อเราเสีย life นะครับ ได้จั่วแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อเราเสีย life นะครับ จะได้ Call Void หนึ่งเม็ดวางที่ reserve แล้วก็สืบสภาพสปิริตคู่แข่งได้หนึ่งตัวนะครับ ก็ใส่มาสามเลยนะ ต่อไปเป็นอ่ามิทันฟินิชนะครับ ก็ soul burst นะครับ หลังจากสปิริตของเราถูกทำลายหรือสูญสลายโดยคู่แข่งเนี่ย เปิดได้สามใบอัญเชิญมาจาก Cross Spirit สีเขียวเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสีมงกุฎและการ์ด Brave สีเขียวที่เจอนั้นกี่ใบก็ได้นะครับผมถ้าเป็นการ์ดอื่นก็ให้ไปวางไว้บน deck เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเป็นการ์ดอื่นหรือไม่อัญเชิญแหละเออนะเออไม่เดี๋ยวมันบังคับอัญเชิญด้วยว่าเออถ้าเออใช่ ถ้าอัญเชิญไม่ได้หรือเป็นการ์ดอื่นนะครับผมก็เอาวางไว้ deck อ่าวางไว้บน deck เหมือนเดิมแบบเรียงลำดับได้นะ แล้วก็แฟตนะครับผมนำ spirit ultimate รูปแบบฟื้นสภาพคู่แข่งหนึ่งตัวกลับขึ้นมือนะครับผมแล้วก็เมื่อเป็นเช่นนั้นฟื้นสภาพสปิริตของเรา ก็ใบนี้ไม่ได้เอามาใช้เอฟเฟกต์ burst นะครับเอามาใช้เอฟเฟกต์แฟตเนาะก็เอาไว้เป็นตัวเคลียร์บอร์ดนะครับเพราะว่า deck เราเนี่ยมันต้องมีตัวเคลียร์บ้างแหละเออนะครับผมถ้าแบบไม่มีแบบแฟตเคลียร์อะไรเงี้ยอ่าเวลาแบบเจอสถานการณ์ที่ลำบากมันจะซวยเอานะเออใส่มาสามใบนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับเป็น Double Blaster นะครับ burst หลังจากสปิริตในสนามเราถูกทำลายโดยคู่แข่งเราได้จั่วสองใบนะครับผมเราก็เอฟเฟกต์แฟตนะทำลายอ่า Brave บนสปิริตรวมร่างของคู่แข่งหรือทำลาย nexus คู่แข่งได้หนึ่งใบนะครับใบนี้ใส่มาสองใบนะวางไว้ตรงไหนดีวะไม่มีที่แล้วเนี่ยวางทับแล้วกันขออภัยด้วยนะ ต่อไปเป็นอ่า Return Draw แบบ Revival นะครับผมก็ Return Draw ใน trash ของเราหนึ่งใบเนี่ยจะกลับขึ้นมือนะครับเมื่อเริ่ม Attack Step ของเรา แล้วก็เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ main นะครับ turn ละครั้งต่อจำนวนสปิริตของเราที่กลับขึ้นมือหนึ่งตัวเราได้จั่วหนึ่งนะครับ แล้วก็เออไม่ใช่ turn ละครั้งดิใน turn นี้เออแล้วก็แฟตนะครับใน turn นี้สปิริตของเราหนึ่งตัว บี พี บวกหนึ่งพันใส่มาสองใบนะครับผมใบนี้เอามา combo จั่วนะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น Burst Draw สองใบนะครับ เอาไว้ call turn นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ combo ต่างๆ วิธีการเล่นใน deck นี้กันเลยนะครับผมก็วิธีการเล่น deck เนี้ยก็จะไม่มีอะไรมากหรอกก็จะเป็น deck ที่แบบว่าเน้นเร็วนะครับ เน้นแห่ตีแห่ตีแค่นี้จบเออประมาณเนี้ยไม่มีอะไรมากจริงๆ deck นี้เออแค่นี้แหละโอเคเดี๋ยวเราเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดกันจริงจังด้วยนะก็ Deck นี้นะครับผมเป็น deck สีเขียวแหละก็คือเน้นแห่ตีแบบเร็วๆนะครับผมเน้นปิดเกมไวแต่ deck นี้ค่อนข้างจะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ อ่า deck เนี่ยสามารถขัดได้หลายสีนะครับผมก็การขัดเนี่ย อ่าสีอะไรนะสีเหลืองสีม่วงนะครับจะขัดได้ตัวตัวนี้นะครับผม โซนิควอสพ์ A ตรงที่แบบเราสามารถนำการ์ดจาก trash เนี่ยออกนอกเกมได้ซึ่งสีเหลืองสีม่วงเนี่ยค่อนข้างจะปวดหัวนะครับโดยเฉพาะสีม่วงเลยอะไรประมาณนี้เนาะก็แบบจะไม่สามารถชุบมาได้จากใน trash หรือจะไม่สามารถเก็บของจากใน trash ขึ้นมือได้อันนี้คือแบบ ตัวขัดที่แบบขัดชั้นดีนะครับแล้วก็ขัดอย่างที่สองนะครับผมจะเป็นขัดแบบพวกที่มี skill โจมตีจากไอตัวซามูไรนะครับผมไอ อิชุนแอนแมนเนี่ยเออนะครับผมก็ไอตัวเนี้ยถือว่าสำหรับผมมันถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันแบบอย่างที่บอกแหละมันขัดตัวที่มีเอฟเฟกต์เมื่อโจมตีได้ในเมื่อแบบ อ่าในกรณีที่ฝ่ายแบบใส่ตัวแบบไม่มีแบบว่า ultra shield เขียวแบบ shield เขียวหรือแบบตัวที่มันทำให้แบบเปลี่ยนไปวางนอนไม่ได้หรือตัวไม่รับผลเนี่ย อ่าไอตัวเนี้ยมันจะถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเกรียนเกรียนโคตรๆนะครับผม เกรียนในระดับหนึ่งเลยแล้วก็อ่าใน patch เนี้ยมันจะมี Bird วัวใช่ไหมล่ะไอปีฉลูนะเออตัวนี้ก็เอามาแก้ปีฉลูได้นะครับผมโดยการที่แบบ ในกรณีที่เขายังเขาเรียกว่าไงนะยังไม่มีตัวแบบ จับฟื้นสภาพตอน end phase หรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แก้ได้ในระดับหนึ่งแหละแต่แบบ เออเขาเรียกว่ามันแก้ได้เยอะเลยนี่หว่าอยู่ที่ว่าอีฝ่ายจะมีวิธีรับมือยังกับเรายังไงมากกว่านะเออก็คือมันแก้วัวตรงที่แบบว่าเราสามารถจับวัวดอนตอน attack step ของเราได้ก็คือยังไงในเออได้ attack step ของอีฝ่ายได้ก็คือยังไงอ่ะใน turn อีฝ่ายใช่ไหมอีฝ่ายก็เขาเรียกว่า ส่วนมากมักจะไม่เอาวัวโจมตีนะครับผมเพราะว่าจะทำให้มันยืนในรูปแบบแบบอ่าฟื้นสภาพไว้นะครับเพื่อใน turn เราเนี่ยมันจะติดเอฟเฟกต์ fortress อะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออทำให้แบบไม่รับเอฟเฟกต์ใน turn เราซึ่งถ้าเขาโดนจับแบบ rest ใน attack step ของเขาเองอย่างเงี้ยเออมันก็แบบค่อนข้างที่จะคุ้มค่อนข้างที่จะทำลายง่ายนะครับผมก็ถ้าทำลายวัวไปเสร็จเนี่ยไอเอฟเฟกต์ fortress ตัวอื่นก็รับผลแล้วอะไรเงี้ยก็คือเอฟเฟกต์ fortress มันแตกอะไรประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างจะสู้ได้ง่ายเลยนะแล้วก็ อ่า สีที่เราใส่ผสมมาเนี่ยไอตัวที่ใส่ผสมมาเนี่ยก็ไอตัวสีฟ้านะครับเอาเบียดี้กับไอตัวนี้เนาะกัน กันเราถูกทำลายนะครับผมอ่ามีแค่นี้นะก็ส่วนไอตัว เบียดี นี่คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโหดมั้ยมันทำให้ deck เนี้ยสามารถเคลียร์บอร์ดแบบ เคลียร์บอร์ดได้ค่อนข้างจะดีในระดับหนึ่งทั้งเคลียร์ ultimate แล้วก็เคลียร์สปิริตด้วยนะครับจากเวลา เราอัญเชิญสปิริตที่มี cost เท่ากับตัวที่เราอยากทำลายนั่นคืออ่าสำหรับ deck นี้เนี่ย เราจะใส่เป็นตัว cost สาม สี่ หก เจ็ด แปดมานะครับก็คือสามารถทำลาย cost พวกนี้ได้นะอ่าโดยประมาณนะครับผมก็ถ้าทำลายไม่ได้ก็ใช้อ่ามิสทันฟินิชนะครับดีดขึ้นมือไปนะ แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันจะมีปั๊มคอเว้ยทำให้เราสามารถ combo ได้อย่างหนึ่ง combo ที่แบบว่าเป็น combo ตี infinity นะครับสำหรับอ่า โซนิควอสพ์ A นะใช้ โซนิควอสพ์ A กี่ใบดิสองสามใบสองใบขึ้นไปเออนะครับผมก็ความจริงมันต้องใช้สามใบแล้วนะสำหรับตัวนี้เนาะก็คืออ่า อ่าเวลาตัวนี้ตีใช่ไหมตัวนี้ตีเสร็จเราก็แฟดส่งอีกตัวลงมานะครับผมอ่าพออีกตัวลงมานะ เออไม่ใช่สองตัวขออภัยขออภัยใช้สองตัวขึ้นไปสำหรับนี้ อ่าใช่ตีแฟดเอาอีกตัวลงมานะครับผมพอเอาอีกตัวลงมาเนี่ยแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ใช่ไหมตัวที่ตีไปรอบแรกเนี่ยมันจะกลับขึ้นมือนะครับผมแล้วก็เวลาอีกตัวตีน่ะก็เอาตัวที่กลับขึ้นมือไปแฟดลงมาเหมือนเดิมนะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วก็มันจะ infinity ยังไงนะครับ infinity ตรงที่ว่าตัวเนี้ยเวลาตีหรือป้องกันมันจะได้ core มาหนึ่งเม็ดใช่ไหมอ่าได้มาหนึ่งเม็ดแล้วแล้วก็ถ้าเรามีไอตัวนี้เบียดีนะครับเวลาเราอัญเชิญสปิริตเนี่ยมันไอตัวเนี้ยมันอัญเชิญในทุก step นะครับไปอ่าใช่มันแล้วแต่เราจะอัญเชิญอัญเชิญตอนไหนเราก็ได้ core ตอนนั้นนะสำหรับเอฟเฟกต์ลับของเขาเนาะ ก็คือแบบเวลาเราอัญเชิญตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้ core หนึ่งเม็ดตัวนี้ตีได้ core หนึ่งเม็ดก็เท่ากับว่าเราจะได้ core สองเม็ดนะครับซึ่งถ้าเราแบบอ่าคำนวณ core มาพอแล้วเนี่ยก็คือตัวเนี้ยมันจ่ายสองนะครับอ่าง่ายๆก็คือเวลาตัวนี้ จะเล่น combo infinity เนี่ยก็ใช้แค่สองตัวนี้นะครับกับอ่าเบดีกับ core ที่เราเหลือประมาณ สองสาม เม็ดนะครับก็เราสามารถใช้ combo ตี infinity แล้วก็ปั๊ม core ตี infinity ได้ละแล้วก็จะเป็น combo ที่แบบเรียกมันออกมาแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เมื่อลงนะครับ อ่าเขาเรียกว่าไถการ์ดใน trash ออกได้นะแต่ความจริงเอฟเฟกต์นี้ถ้าไม่เจอกับม่วงหรือเหลืองอะไรเงี้ยอ่ามันก็แบบ ก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่ามันไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเอฟเฟกต์ดีดการ์ดใน trash เนาะแต่ว่าก็ยังมีข้อดีอยู่นะแล้วก็ ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับเล่นแอดไลอาร์ไฮด้าเนาะเพราะว่าไอแอดไลอาร์ไฮด้าเนี่ยเขาเรียกว่ามัน มันจะช่วยทำให้แบบอ่าสปิริตของเราไม่ตายก็จริงใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราแบบอ่าเราใช้ตัวมันเนี่ยเราอาจจะซวยอย่างหนึ่งตัวที่ว่าถ้าสมมติเราใช้ไอ้โทบีคาเงะอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะไม่สามารถปั๊ม core ได้เพราะว่าเอฟเฟกต์เมื่ออัญเชิญของเราไม่ทำงานไงอ่ะตัวนี้เหมือนกันแต่ตัวนี้มันไม่มีปัญหาแล้วเพราะเอฟเฟกต์เมื่ออัญเชิญมันไม่ค่อยดีนะครับอ่าส่วนไอ้ตัวนี้นะครับก็ไอ้ไอ้โอโอ โอโอเซโบเอเออไอไอตัวผึ้งสีฟ้าน่ะเออ ไอตัวผึ้งสีฟ้าน่ะก็ นะครับก็มีเอฟเฟกต์อัญเชิญแล้วก็เคลียร์สนามได้เหมือนกันนะก็ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับการใช้ตัวนี้เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการแฮตีนะครับอ่าก็คอนเซปต์ deck นี้ก็คือแฮตีแล้วก็วางโซคอไว้ตรงไอโทบิคาเงะเพื่อแบบกัน burst อะไรประมาณนี้แล้วก็มี combo ตี infinity นะครับผมแล้วก็การ์ดจั่วเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่า ก็ค่อนข้างจะมีอยู่อย่างจำกัดนั่นแหละเพราะว่าเป็น deck เขียวนะการจั่วเนี่ยค่อนข้างจะแบบจะหายากนะครับผมก็เลยจะมีการใส่การ์ดจั่วมาใน อ่าเรียกว่าในระดับหนึ่งนะก็จะมีไอ้ตัวนี้นะครับเป็นไอ้ฮอนเน็ตเนี่ยผู้ใช้หอกนะครับผมก็เอามาจั่วนะครับ ก็แต่ต้องมี gem ฟ้าเออมันก็ค่อนข้างจะยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมี Double Blaster นะครับก็มันจะใช้ตอนที่เขาเรียกว่าเรา สปิริตเราตายเออแค่นั้นมันก็ยากเหมือนกัน แล้วก็มีอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะยากแล้ว ถือว่าเป็น ไฮไลท์อย่างหนึ่งนะที่แบบว่าใส่ใส่มาทำไมไม่รู้แต่ก็อยากใส่ให้มันจั่วได้ละก็คือใบนี้นะครับ เอาไว้จั่วตอนต้นเกมแบบจริงจังนะครับผมก็คือ Return Draw อ่ะเดี๋ยวการจั่วลืมพูดอีกใบหนึ่งมีอันนี้ Fruit of Leaf นะครับ เออ Fruit of Life เอออ่านผิดขออภัยด้วยไอ้ผลปีศาจและผลให้ชีวิตนะเออนะครับผมก็ใบเนี้ย combo กับไอ้ตัวนี้ได้นะครับ Sonic Bob ก็คือใบเนี้ยเราสามารถอ่าเวลาไปเจอสีขาวเออโอเค มีโอกาสได้จั่วนะ แต่ว่า ถ้าแบบไปเจอสีอื่นล่ะ เราจะใส่มาทำไม เราก็อาจจะไม่ได้จั่วใช่ไหมแต่ deck เนี้ยยังไงคือถ้าเราจะเล่น combo มาให้ติดอ่ะยังไงมันก็แบบได้จั่วนะครับ ก็คือ อ่ะ เราไล่ Return Draw ไป แล้วก็ตอน attack step อ่ะมันจะกลับขึ้นมือนะ ก็คือถ้า call เหลือๆก็ไล่ไล่ไปเถอะเผื่อเราโดนแบบแฟดดีดขึ้นมืออะไรประมาณเนี้ยก็ แต่ละสีมันก็จะสามารถหาจับอ่าเขาเรียกว่าสรรหามาใส่ได้อยู่ดี มันก็มีโอกาสได้จั่วจากเอฟเฟกต์นี้นะครับ ซึ่งแต่ในการที่เราจะจั่วเองเนี่ยก็คือมี สอง ตัวก็คือใช้ Sonic Wolf A กับไอตัวเนี้ยไอไฮนิจาคัลเลอร์อะไรสักอย่างเนี่ยบางชื่อมันไว้ลืมนะครับผมก็ อ่า ตัวนี้มันมีตีแล้วมันกลับขึ้นมืออยู่แล้วใช่ไหมโอเคเราก็จะได้จั่วนะครับ ถ้าสมมติเราลำแบบ combo ตี infinity อย่างเงี้ยเออเราก็จะได้จั่วค่อนข้างจะเยอะแบบจั่ว infinity จนกว่า deck เราจะหมดอะไรประมาณนี้เนาะแต่อ่าเขาเรียกว่ามันเอาไว้มาจั่วต้นเกมนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งใบนะ ตัวนี้ไอตัวนี้ใช่ไหมก็คือเวลามันตีหรือป้องกันเนี่ยมันจะเอาตัวเองขึ้นมือนะครับผมก็ไม่ต้องรอจบการต่อสู้นะก็คือตีเอาขึ้นมือได้เลยนะครับผมแล้วก็เลือกฟื้นสภาพมันไม่ได้บอกว่าเลือกฟื้นสภาพมันบอกเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับใช่ไหม อ่าเอฟเฟบอกว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับจะฟื้นสภาพสปิริตของเราได้หนึ่งใบ แสดงว่า เราสามารถตีแล้วยกมันขึ้นมือได้เลย ไม่ต้องฟื้นก็ได้นะครับสำหรับใบนี้เนาะ ก็เพื่อเพื่ออะไรเพื่อเอามา combo ตัวนี้นะครับ เพื่อมา combo จั่วเออไม่มีอะไรมากนะ ก็ deck นี้การการจั่วเนี่ยค่อนข้างจะง่อยนะครับ แล้วก็ดันเป็น deck ที่แบบต้องใช้มือเยอะด้วยนะเออมันก็เลยแบบว่า เราต้องสรรหาวิธีจั่วแบบเออจั่วที่มันต้องจั่วให้ได้เออคือแบบไม่ได้มีแค่แบบเสียอะไรจั่วถ้าเขาเห็นเขาก็แบบเอออาจจะกักไว้ก่อนไม่ตีเราอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ก็โอเค deck นี้ก็มีประมาณนี้แหละก็นะครับผมก็คะแนนที่ผมให้สำหรับ deck นี้นะก็จะอยู่ที่ สามจุดห้า นะครับเพราะ deck นี้มันก็มันก็เก่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งในระดับมากขนาดนั้นเนี่ยมันก็แบบ อาจจะมีจังหวะเซอร์ไพรส์อะไรหลาย ๆ อย่างในในการทำ combo ของ deck นะครับในแต่ละท่าเนี่ยเออคือเราแบบมีท่าที่แบบ การตั้งรับดีนะ deck นี้การตั้งรับดีแล้วก็การบุกเนี่ยค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็การ call boost ทรัพยากรเนี่ยคือแบบว่าเหลือเฟือนะครับ แล้วก็แต่การเพิ่มมือนี่ง่อยไปหน่อยนะเออประมาณนี้นะครับ การเคลียร์บอร์ดก็มีอยู่ในระดับหนึ่งนะก็เป็นอยู่ที่ว่าเราจะหาจังหวะแล้วก็สรรหา combo อะไรยังไงนะครับ ก็ไอการ เคลียร์บอร์ดดีๆเนี่ยก็ต้อง อ่าเขาเรียกว่าเล่นเบียร์ดีนะครับอ่าแล้วก็ต้องดู อ่าดู cost ดูค่าไล่ดูอะไรด้วยนะครับอ่าแล้วแต่ combo เนาะ แล้วแต่สถานการณ์ที่เจอนะครับอ่ะก็เลยให้คะแนนไปที่ สามจุดห้า คะแนนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็อย่าลืมอย่าลืมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าชอบแบบมุมกล้องแบบนี้หรือแบบชอบมุมกล้อง อ่าแบบเมื่อก่อนมากกว่ากันไอ้มุมแบบมุมกล้องแบบถ่ายสูงอ่ะไอ้นี้มันค่อนข้างจะต่ำไปมันเบียด feel เนาะก็ อ่าชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ จะได้นำไปปรับใช้เนาะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะอย่าลืมไปกดติดตามกันในเพจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย